ช่วง Crispy and Trendy กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกิ
เมนูปีกไก่ยัดไส้ข้าวผัดอเมริกัน วิธีทำ ใส่เนยสดลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่หอมใหญ่สับผัดพอสุก ใส่แฮม ลูกเกดดำ ถั่วลันเตา เม็ดข้าวโพด และแครอท ผัดให้เข้ากัน ใส่ข้าวหอมมะลิหุงสุก ผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยซอสมะเขือเทศ พริกไทยป่นและเกลือป่นเสริมไอโอดีน ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง ปิดไฟแล้วตักใส่ภาชนะ พักไว้จนเย็น ตักข้าวผัดใส่ลงในปีกไก่ จัดทรงให้สวยงาม กลัดด้วยไม้ เตรียมไว้ค่ะ นำปีกไก่ที่เตรียมไว้ลงคลุกแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตราโกกิให้ทั่วทั้งชิ้น จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดปีกไก่ทอดใส่ภาชนะ รับประทานกับไข่ดาว ไส้กรอกทอดและผักสด พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ